สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮอตตี้ลำเพลิน Official ครับ พบกันย่ำแรงครับกับฮอตดี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศหน้าเวทีครับผม ป้าดป้ายผู้ใดมาสูงแท้ น้องพาคินโอ้ น้องพาคิน ยายกวาง ยายกวางตัวนี้ นุ่นศึกษาอู้ยายกวางนุ่นศึกษาเจ้ามาปวดแต่ยายกวาง มิสแกรนบุ้ยข้างในอีกครับ แกนบักฮุงบ่คือแกนหยังเนาะมื้อนี้มีกลุ่มปิดเด้อครับพี่น้องครับ อย่าลืมมาม่วนมาซื้อน้ำกันผู้ใดอยากมาหน้าเวทีว่าผู้ใดอยากเบิ่งผ่านกลุ่มปิดก็ เข้ามาเบิ่งในกลุ่มปิดได้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าเวทีสาวน้อยอัปเดตสดๆใหม่ๆร้อนๆ อุ้ยป๋อมแป๋ม ที่นี่ครับ ก็กัน ถ่ายอิหยังกันอยู่ แน่ๆ ป๋อมแป๋มแน่น้องเบียร์แน่ เราจะซูมด้วยครับ น้องเบียร์น้องป๋อมแป๋ม เสียนนท์มาแล้วเสียนนท์ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เงียบแต่พี่
โอ้โห เอามารถป๋อมแปมติ เอารถมานะตัวนี้
มาแต่ใส่ไอ้
ฮะ ไอ้มาจะใส่วะ ไอ้มาแต่โอ้น้ำมาตั้งหน้าเวที ไปสิมาสัมผัส
ลองบอกน้ำเพิ่นเมืองไงลองบอกน้ำเพิ่นเมือง
สัมผัสเบิ่ง
นี่ไหม
เป็นไงคือว่าได้ยินข่าวว่าสิมาเป็นพระเอกอีหลีบ่
โอ้เปียกขาดดีเลย <laughs> เปียกขาดดี
บ่บ่เนี่ยไปไปสัม
ไปแล้ว โอ้ไปเอกในอนาคตเพิ่น
นึกว่าเป็นพระเอก
ย่านกล้อง
เป็นไดก็เสียงสิบ่ได้มื้อใดก็เสียง
เออ
สิบ่ได้มื้อใดก็อีกจักมื้อ อีกสามมื้อ เอาเริ่มเว้าไปแต่มื้อนี่ละ เว้ารถบ่เป็นหยังดอกอ้ายให้ยี่สิบบาทเอา
สาบานนั่นหน่อยตัวพี่
เอาร้อยหนึ่งเอา
เออร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งจะก็บอกซับร้อยหนึ่งไหมไง
เสียนนท์
วิ มาอย่างขึ้นนาน หน้าไพ่แค่แพ้กินไม่
โอ้มา
เขาอยู่หมองเดียวเลย
มารอให้เว้าก็บ่เว้าได้เลย
ไซบีเรียนผสม มาบ้านไซบีเรียนผสมมาบ้าน
ถ้ากัน ไปจอดรถใจนี่เบียร์ สวัสดีครับเสียนนท์
มาเลยค่ะ
ได้ครับได้ครับเสียนนท์จอดตรงไหนก็ได้ครับ จอดได้เวทีก็ได้ครับเสียนนท์ครับ
เคยเห็นงานบริการบ่
ครับผม ไอ้ไอ้เคยเห็นงานบริการตัว
บริการยังล่ะ
บริการดูดซ่วม <laughs> ดูดซ่วม
ยังก็นะ โอ้ดูดสวมวันปั้นอยู่ได้บ่ว่า
ครับ
ปกติไปหาบ่คือกันโอ้ไปหาดูดสวมคือกันล่ะสั่นหาลาบ่ม่วน
สโลแกนก็มีเด้
สโลแกนว่าจังได๋
เรื่องขี้ๆคิดถึงพี่นะน้อง
ไอ้กล้องลาไปยังดอกไผ่ไปมันก็เบ้อเบ้อ
เอ้ย
แต่มันมันถ่ายไปแล้วมันก็สิเบ้อเบ้อจังซี่แหมมันเทื่อ เฮาต้องเฮ็ดจังซี่ไว้
เออมันบ่เป็นตะกล้องลาหรอกกล้องลาก็เป็น
เอาติ
อุ้ยผมแปมสวยมากเลยหยิบรถเนี่ย
หลีกรถหลีกรถโอ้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  สวยมากเลยค่ะสวยมากเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมจะเป็นย่องกินเป็นเนาะ
ต้องยองไว้ก่อนยังกระซัง
รถเพิ่นบ่ให้จอดตรงนี้จ้ะ
เป็นหยัง
ฮะ เพิ่นมันเป็นลานปูน ปูนเพิ่นสิแตก
อันฮอต
ฮะ
ไป
น้องเด นี่บ่ คู่แข่ง อุ้ยปาดซุ่มเข้าไปโอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องที่
ใกล้แล้ว
ครับ ต้นวิมลชัย
บ่แม่นต้นวิมลชัยครับ
บ่แม่นอันนี้ได้สิต้องการใช้วิไลศิลป์ตัวนี้
วัดศิวดลครับ
เอาติ
วัดศิวดล
วัดเป็นไหนละไอ้พอวัด
ปาดเบียด
เราฟังเสียงสายลมตอง
อุ้ยเศร้าเศร้าเศร้ามาหา
พอดีฟังปื้อพอดีว้ายขนลุกเลยแล้วเสียงนี่
เศร้าเศร้าเป็นเลยแอดมินคันสิมาลองฟันนี่ จะเป็นคอนวอยเลย
เอาติ
อันได้คุยกับพญาแถนไว้บ่มื้อนี้
ฝั่งนี้คือทีมงานชลบุรี
บ่บ่บ่มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งเราบ่ต้องไปคิดอิหยังมากมายเลยเบิ่งแล้ว
เจ้าภาพที่ทำกฐินมา
ใส่
จากชลบุรี
คนใด
ฮะ
แม่นเบิดติ
ปลาตัว
เออผาป่า
เที่ยวนี้มันสิมีได้ปกฐิน
กฐินพลาผาป่า
กฐินเขา หมด
เออ
ผาป่ามาจากชลบุรีทีมงานปลวกแดง
เอ่อ
จากไฟเจ้าสิเบิ่งไฟเด้อสองคนนี่จะเบิ่งเอาหมด
โอ้ ฟ้า
กฐินเดือนเดียวจากออกพรรษา
ผู้เว้าได้แต่ว่าเว้าผิดผู้เว้าบ่ได้แต่ว่าเว้าถูกนะ
เอ้ย ป้า ป้า แต่งตัวดีแต่ว่า
เป็นหยัง
แต่งตัวดีแต่
มันบ่กล้าอยู่ดอกไอ้
แต่งตัวดีบ่มึงมึง
แต่งตัวดีแต่งตัวดี
ดูภูมิฐาน
สวยฮอตดีเนาะ
เอ้ ยป้าเอ้ย
อาจจะแต่งตัวดีแน่
เบิ่งพี่น้องผมบ่เคยเห็นลูกนี่จักเทื่อ
ลูกใด
ลูกเสื้อผ้าสีใหม่ๆใส่หมวกโอ้ย
มีคนคอมเมนต์ว่า
ใส่กระเป๋า เปลี่ยนไปบักคักเลย
ตอนปากคืองามก็ตอนเว้าได้
แต่ อีหลี ล่ะบ่ต้องเว้าดอกไอ้ว่า เออ อีหลีการที่เว้าบ่ได้แล้วมันใส่ใจในการดูแลเจ้าของปานนี้บ่ต้องเว้าดอกไอ้ว่าอีหลีเด้พวกแน่พุ่นน่ะหัวจะลดเท้าอีหลีเด้อพี่น้องครับแต่เกือบยังใหม่เนาะพวกแน่พุ่นพุ่น
เบียร์อ่านในเรื่องพอกันใช่ไหมขอบคุณโอกาสจากบอสโจที่เป็นคนใจกว้างที่ให้คนพิการทางเสียง <laughs> ได้มาสานฝันมันวะ
มีการทางเสียงติหูหนวกบ่นี่หูบ่หนวกกันมา
ผู้พิการทางเสียงของบอสโจใจกว้างมากเปิดโอกาสให้ผู้พิการทางเสียงได้มาไอสานต่อความฝันมันวะเออ
พอยังกันใช่บอกว่า
บอ เอฟซี
บ่เอฟ ซี เขาจะมาคอมเมนต์
เจ๊โอ้ยเนาะ
โอ้ย
สงสารไฟดอกมาเพราะคนเหม็น
ไปละพาไอไปย่างหันย่างนี่ป้าเฮา
สงสารคนเหม็นไม่ค่อยถ่ายคลิปลงดอก
ไปเบิ่งตัวเออเอาเสียงบ่มีแต่ว่าหันเอื้อนเอาผู้ใดสิได้เงินบัดผู้ใดสิได้ยินบัดโอ้แล้วจัด
มือแรกมาแล้วคือคือรถได้มันเนี่ย
<laughs> อุ้ยละเมียดละไมเนาะติดต่อไปเป็นนางเอกลำเพื่อนโชว์เลยนะครับนี่
รถตอนนี้ ที่เห็นทะเบียนรถอยู่ตอนนี้ครับ
ปาดพุ่นน่ะฟ้อน
ไม่ใช่รถใครครับ ป๊าดพนนมาแล้วครับเอาแล้วครับ
ฟ้อนอ้อมโพ้นแล้วบัดนี้ <laughs>
ทำก่อนก็แล้ว
ป้าดคือสนามดีเท่าไหร่เนี่ย
ได้การเลยครับมื้อนี้
เขาก็เห็นหมวดหม่ำไป
บ่ทันเห็นอยู่เด้ผมบ่ทันเห็นอยู่
เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับอยู่นั่นครับ
บ่
ที่ว่าพาหมูถ่ายคลิปนี้
เนาะ
โอ้ยผมถ่ายลงแล้วแหม
แปดคลิปแล้ว
บ่
ครับผม
เอากับหมูเขาบ้านไทยเนาะ
เอาหมูกับบ่ทันถ่ายเด้พี่
เออ
โอ้
โอ้ยผมถ่ายลงแล้วแม่พะนะว่า
บ่ทันถ่ายนะหมูเด้
เทื่อหลังติด จี พี เอส ไว้นี่นี่นี่
ผมถ่ายลง
ปัญหา
นี่แอด
แล้วแม่
พอยายกันใช่เบื่อไหลเบิ่งหน้าผู้อื่นเด้
มินนี่
ไปใช่ละพ่อ
เราไปใส่เหรอฮึผู้ใหญ่การใช่ฮึ
คือบ่เห็น
พูดแล้วครับอยู่เพิ่นอยู่ข้างในครับหมวด
เออแล้วไปใส่เหรอ
ป้าสถานร้านค้าป้า
คุณมนต์มัม
ไปเฮา
เป็นป้า
ไปครับพี่น้อง
นี่มันขาด
พยายกันใช่เราหายเลยเดี๋ยวนี้บ่เห็นดอก
นี่ครับ คลิปนี้กับพนนท์มาฮอดแล้วครับนี่พี่น้อง
นี่เหรอ โอ้ใหม่ๆเลยตัวนี้แม่
ฝากพี่น้องอย่าลืมขอบกลุ่มครับ
ออกไหม
มื้อนี้เขาเริ่มได้มื้อแรกครับ
ต้องใส่แหนบ
มา
ความแปมมันต้องใส่แหนบ
ได้คำตอบยัง
ต้องใส่แหนบอืม
เดี๋ยวพอ
มันบ่ออก
นี่เด้เส้นเรียนผสม
เมื่อเช้าผม
มันเป็นพันธุ์ผสมแม่น
นี่เด้นี่
คลิปผมว่าไปเวียงมามื้อนี้เนาะครับ
ท่านผสมมาบ้านเบื้องหางมันก็หูเพราะว่า
พอโจ
แม่น
อยู่บ้านเลยก็เลี้ยงผสมตัวหนึ่ง
บอกว่าไปเวียงมามื้อนี้ก็เลย เอ๊ะตัดสินใจว่าถือก็เลยว่าจังซี่
นี่บ่หาง
แต่ว่าก็บอก
ไซบีเรียน
ไซบีเรียนผสม
ไปได้ไล่ได้หยังแล้วว่า
เฮ้ยมึนๆบ่นี่
หางมันสิเป็นจังซี่ล่ะคือปลาเขาปันบ่
หน้าตาแปลกประหลาดดีวะ
ใส่หน้าตาเบิ่งตาแน่น่ะเบิ่งหน้า
เลยกลายเป็นไส้บีบ้าน
เบิ่งหน้าแน่เบิ่งหน้าแน่
ไป
ไส้บีบ้าน
เลยสิไปเบิ่งหมวดมา
เว้ยมันล็อกไว้บ้านอีกเว้ย
ไปพี่น้องเฮาคลิปต่อไปเจอกันที่หมวดการใช้กันแล้วกันครับคุณนะ
เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวต้อง
น่าหรอก พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ลงคลิปนี้ก่อนเนาะ
ต่อ
ฮะ
สิได้ย่างไป